สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับ ของยี่ห้อ Kawa รุ่น B3 นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับยังสามารถใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ โดยสามารถรองรับแอปประชุมนะครับแอป Meet นะครับแอป Zoom นะครับก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ IP67 นะครับสามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้อีกด้วยนะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าเราทำตกน้ำนะครับหรือว่าเราออกไปข้างนอกแล้วฝนตกเนี่ยบอกเลยว่าหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับไม่เสียแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว B3 นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือมาพร้อมกับ AI นะครับที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะครับ สมมุติว่าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่ริมถนนนะครับ ริมฟุตบาทนะครับ หรือว่าอยู่ในโรงงานที่มีเสียงเครื่องจักรดังๆนะครับ หรือว่าอยู่ในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเอาอยู่นะครับ เพราะว่ามันมาพร้อมกับ AI นะครับที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะครับ มันจะทำให้เสียงของเราเนี่ยเด่นชัดนะครับ แล้วก็ช่วยตัดเสียงรบกวนที่อยู่รอบข้างนะครับทำให้เวลาคุยเนี่ยเสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนเข้ามากวนนะครับ เวลาสนทนานะครับ ลักษณะการออกแบบของหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแบบมีก้านยื่นนะครับ แล้วไมค์เนี่ยก็จะอยู่ที่ปลายก้านนะครับ ข้อดีของหูฟังที่เป็นแบบก้านยื่นเนี่ยก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถพูดเบาๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ได้ยินแล้วนะครับ เพราะว่าไมค์เนี่ยมันจ่ออยู่ที่ปากนะครับ เหมาะสำหรับใช้ในที่ที่แบบใช้เสียงไม่ได้ดังมากนะครับ ก็คือไม่อยากใช้เสียงดังเนี่ยก็คือแนะนำแบบมีก้านยื่นเลยนะครับ เพียงแค่พูดเบาๆเนี่ยก็ได้ยินชัดเจนแล้วครับ แล้วยังตัดเสียงรบกวนนะครับ ได้ดีกว่าแบบหูฟังบลูทูธแบบก้านสั้นอีกด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับแบตอึดมากนะครับ ชาร์จแบต1ครั้งเนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์ได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 16 ชั่วโมงนะครับ standby ได้ถึง 400 ชั่วโมงนะครับ เรียกได้ว่าชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ไม่ต้องแบบคอยชาร์จระหว่างวันเลยทีเดียวนะครับ คือบางคนเนี่ยเคยใช้หูฟังบลูทูธแบบมีก้านยื่นแล้วก็แบบคล้องหูแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าอาจจะกลัวว่าเฮ้ยรุ่นนี้เวลาใส่เนี่ยมันจะอึดอัดหรือเปล่า ใส่ไปนานๆแล้วมันจะเจ็บหูหรือเปล่า รุ่นนี้นะครับดีไซน์มาเพื่อปิดจุดอ่อนตรงนั้นโดยเฉพาะนะครับ ก็คือใส่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าใส่สบาย น้ำหนักเบาแล้วก็ไม่เจ็บหูนะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือตรงส่วนตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นยางนุ่มนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะหูเล็กหรือว่าหูใหญ่เนี่ยก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือมันมีน้ำหนักเบานะครับ ก็คือใส่ไปนานๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่หนักหูไม่เจ็บหูด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ยืดหยุ่นได้นะครับ เป็นยางนุ่มนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ตรงนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ สมมุติว่าเราหูใหญ่นะครับ เราก็เลื่อนปรับได้นะครับ คือตรงนี้ยืดหยุ่นได้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับระดับได้นะครับ เรียกได้ว่าทำมาเพื่อให้ใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว B3 ตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตรงหูฟังตรงนี้นะครับ นี่มันยังสามารถหมุนปรับระดับได้นะครับ คือบางทีเนี่ยเกี่ยวตรงใบหูแล้วโอเคพอดี แต่ว่าตรง ลำโพงตรงนี้มันดันไม่เข้าในรูหูนะครับ รุ่นนี้มันก็สามารถปรับได้นะครับ นี่ สามารถปรับเอียงองศาได้นะครับ ให้มันเข้ากับรูหูนะครับ รับรองเลยว่ารุ่นนี้น้ำหนักเบาใส่สบายกระชับหูนะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ ใช้สำหรับกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟ LED นะครับ แสดงสถานะการทำงานของเจ้าตัวหูฟังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ กดค้างก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มมิวไมค์นะครับ หรือว่าปิดเสียงไมค์นะครับ สมมุติว่าเราไม่ต้องการให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ยินเสียงเรานะครับ คือเราก็แบบเฮ้ยกดปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็แบบปรึกษากับคนข้างๆเรานะครับ พอปรึกษาเสร็จปุ๊บกดเปิดไมค์นะครับ แล้วก็คุยต่อนะครับ เรียกได้ว่า control ทุกอย่างนะครับ ผ่านทางหูฟังได้หมดเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องจับมือถือขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน 5.1 กินพลังงานน้อยนะครับ เชื่อมต่อได้รวดเร็ว แล้วก็เสถียรอีกด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับกันน้ำ IP67 นะครับ เพราะฉะนั้นพอร์ตชาร์จเนี่ยก็จะเป็นแบบ magnet นะครับ เหมือนกับสมาร์ทวอชนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสายชาร์จแบบนี้นะครับ เป็นสายชาร์จแบบ USB นะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นแบบ magnet นะครับ เอามาติดแปะตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้กันน้ำได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือต้องบอกว่ารุ่นอื่นเนี่ยบางทีมันจะเป็นแบบพอร์ตชาร์จนะครับ คอยปิดคอยเปิดนะครับ บางทีลืมปิดเนี่ยน้ำเข้าพังก็มีนะครับ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ต้องคอยปิดเปิดนะครับ เพราะมันเป็นแบบนี่นะครับ magnet นะครับ แปะติดได้เลยนะครับ ทำให้ตัวนี้ได้มาตรฐานกันน้ำ IP67 นะครับ ก็กันน้ำเหมือนหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับออกกำลังกายโดยเฉพาะเลยนะครับ โอเคครับ ในกล่องนะครับก็จะมีจุกยางแถมมาให้นะครับ เป็นจุกแบบธรรมดากับจุกแบบ in-ear นะครับ รุ่นนี้นะครับเวลาใส่ใช้งานเนี่ยมันก็แปะอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้ยัดลงไปในรูหูนะครับ คือบางคนเนี่ยอาจจะแบบรำคาญใส่ไปนานๆแล้วแบบเฮ้ยการใส่แบบ in-ear เนี่ยมันต้องยัดลงไปในรูหูนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าใส่สบายนะครับ มันแปะอยู่ข้างนอก ไม่ต้องยัดลงไปในรูหูให้อึดอัดนะครับ รุ่นนี้สามารถดูหนังดู YouTube ได้ด้วยนะครับ เสียงตรงกับภาพนะครับ หรือว่าเสียงไม่ delay อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทดสอบการตัดเสียงรบกวนนะครับของเจ้าตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้ให้ฟังกันนะครับ โดยรุ่นนี้มันมาพร้อมกับ AI นะครับที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับ ของยี่ห้อ Kawa รุ่น B3 นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ AI นะครับที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาทดสอบการตัดเสียงรบกวนนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยก็คือผมจะลองเปิดคลิปใน YouTube นะครับ โดยสมมุติว่าคลิปใน YouTube อันนี้นะครับเป็นเสียงรบกวนรอบข้างที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังก่อนนะครับ แบบนี้เลย
หากสินทรัพย์ที่มีอยู่นั้นจะใช้ได้แต่เพียงชาติภพนี้ และไม่อาจก้าวผ่านไปสู่ภพภูมิอื่นได้
โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ กับโทรศัพท์นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เชื่อมต่อแล้วนะครับ ผมก็จะลองอัดเสียงนะครับ ผ่านทางเจ้าตัว B3 ตัวนี้นะครับ พร้อมกับเปิดเสียงใน YouTube ไปด้วยนะครับ สมมุติว่าเสียงใน YouTube เนี่ยเป็นเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าครับว่าเสียงออกมาเนี่ยมันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เริ่มเลยครับ
ครั้นได้ฟังอาจารย์ทิสาปาโมกให้ความเห็นที่แฝงไปด้วยปริศนาธรรมอันน่าคิดอีกครั้งหนึ่ง
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นการทดสอบหูฟังบลูทูธ Kawa B3 นะครับ
ซึ่งดูว่าจะไม่เห็นดีด้วยกับความหล่อรวยพรานเฒ่าก็มุ่งจิตคิดถึงสิ่งที่ตนพึงใจในตัวชายหนุ่มอีกครั้งด้วยยังไม่กระจ่างชัดในหนทางแก้
มี AI ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะครับ เสียงออกมาเป็นแบบนี้เลย ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับ
เอ ความหล่อก็ไม่ยั่งยืนความรวยก็ตามติดชีวิตเราไปไม่ได้ งั้นก็น่าจะเป็นความรู้ของผู้คงแก่เรียน ที่มีท่าทีว่าเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นแล้วก็มีเหตุผลนี่ละมั้ง
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังนะครับ ว่าเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดบลูทูธก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นการทดสอบหูฟังบลูทูธ Kawa B3 นะครับ มี AI ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะครับ เสียงออกมาเป็นแบบนี้เลย ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับ
ที่มีท่าทีว่าเป็นผู้ใหญ่อบอุ่น
โอเคครับ จะเห็นว่าเจ้าตัว B3 ตัวนี้นะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเสียงของผมเนี่ยดังชัดเจนนะครับ แล้วก็เสียงรบกวนนะครับ ก็คือเสียงคลิป YouTube ตัวนี้นะครับ มันแบบเข้ามาน้อยมากๆนะครับ คือเป็นแบบ background แบบเบาๆนะครับ คือฟังแล้วก็ฟังไม่ออกว่าพูดอะไรนะครับทำให้เวลาใช้งานเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับ ได้ยินเราชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกรำคาญนะครับ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเสียงดังๆเนี่ยแนะนำเจ้าตัว B3 ตัวนี้ เลยนะครับ รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พร้อมกับนั้นนะครับ อันเนี้ยยังแบตอึดอีกด้วยนะครับ ก็คือชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์นะครับได้นานต่อเนื่องถึง 16 ชั่วโมงนะครับ ย้ำว่า 16 ชั่วโมงนะครับ บางคนคิดว่าเฮ้ยคุยได้นานขนาดเนี้ยมันจะหนักไหมเวลาใส่แล้วมันจะแบบ เจ็บหูไหมนะครับ บอกเลยว่านอกจากแบตจะอึดนะครับ คุยได้ 16 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เวลาใส่เนี่ยยังสวมใส่สบายนะครับ นิ่มหูนะครับ ไม่เจ็บหู ไม่อึดอัดหูนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้มันแบบว่า perfect มากๆนะครับ รับรองเลยว่าใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อนะครับได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ